เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่ามีกลยุทธ์ไหนที่สามารถทำกำไร สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก Bitcoin ในเวลาเพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้นครับ และจุดเด่นสำคัญของระบบนี้คือสามารถเอาชนะการลงทุนแบบ dca ได้อย่างขาดลอย วันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับกลยุทธ์เด็ดที่ผมใช้และมีการทดสอบแล้วว่าสามารถทำกำไรได้สูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยเครื่องมือเพียงแค่ สอง ตัวง่ายๆ นั่นก็คือ rsi และ อี เอ็ม เอ จุดเด่นสำคัญคือระบบนี้สามารถผ่านช่วงตลาดแตกของคริปโตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาได้อย่างสบายๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ ถ้าพร้อมแล้วไปดูผลทดสอบตลอด สี่ ปีที่ผ่านมากันก่อน และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ at sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go จบแล้วนะครับสำหรับการ back test ทุกไม้ทุกช็อตนะครับตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนนะครับว่าผมทดสอบระบบนี้กับ Bitcoin นะฮะ Time Frame คือ สี่ ชั่วโมง ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันก็คือปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้น สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ผมใช้ Risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เงินทุนคือ หมื่น เหรียญนะครับ อาร์ อาร์ คือ หนึ่งจุดห้า เท่า Win Rate นั้นอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ สูงถึง หกสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พี แอนด์ แอล การ turn กำไรแบบนี้นะครับสูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน สี่ ปีเท่านั้นเอง ก็เฉลี่ยปีหนึ่งตกประมาณเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทรดไปทั้งหมด ห้าสิบห้า ไม้ ชนะ สามสิบเจ็ด แพ้เพียงแค่ สิบแปด ไม้ Profit Factor สูงจริงๆนะฮะ สามจุดศูนย์แปด Maximum Drawdown อยู่ที่ สิบแปดจุดห้าห้า เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับผลกำไรตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะครับอยากให้เพื่อนๆจำตัวเลขตรงนี้ให้ดีนะครับ ว่าระบบนี้สามารถ turn ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่เพื่อนๆดูกราฟเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้แล้วนะ อยากให้เพื่อนๆลองมาดูเมื่อเทียบกับการออม Bitcoin แบบ dca นั่นเองนะครับ ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา พี แอนด์ แอล นั้นจะเป็นเท่าไหร่ ผมก็เข้าเว็บไซต์ของ dca btc นะครับ แล้วก็ทำการเริ่มนะครับ dca Bitcoin นะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น เหรียญ ตรงนี้เป็น monthly นะครับ ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าการ turn กำไรนะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์แปด เท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหมอ่า แบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าระบบนี้นะครับ สามารถที่จะชนะการออมแบบ dca ได้แบบขาดลอยกระจุยเลยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้สูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับการ dca Bitcoin นะครับ เพียงแค่ เก้าสิบส สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดูง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ใช้ indicator เรียบง่ายน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวลองไปดู setup การเทรดกันต่อเลยครับ sharingtrade School ร่วมกับ pepperstone เปิดตัวห้องสัญญาณการเทรดคุณภาพ เอ ไอ Master Signal ที่คุณจะได้ใช้งานฟรี ส่งสัญญาณการเทรดแบบ Real Time ครอบคลุมทั้งตลาดทองคำและ Forex ที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคต ใช้ เอ ไอ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ผ่านการทดสอบตลาดจริงมากกว่า ห้า ปีสร้างกำไรรวมกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ วิธีการเข้าร่วมนั้นง่ายมากๆ เพียงเปิดบัญชีกับ pepperstone ผ่านลิงก์ของ sharingtrade School หลังจากนั้นฝากเงินขั้นต่ำเพียงแค่ เจ็ดร้อย เหรียญ แจ้งภาพการฝากเข้ามาที่ Line โอ เอ ของ sharingtrade School หลังจากนั้นรอทีมงานตรวจสอบและคุณจะได้รับเชิญเข้าห้องทันที อย่ารอช้านะครับ โอกาสทองแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เอ ไอ Master Signal ตัวช่วยเทรดแห่งอนาคตที่คุณเข้าถึงได้ฟรี แล้วพบกันในห้อง Master Signal มาดูการตั้งค่ากันนะครับ อย่างที่บอกว่าผมจะใช้ indicator เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ ตัวแรกก็คือตัว อี เอ็ม เอ นะ มาดู period กันเลยว่าใช้ period เท่าไหร่นะครับ period ให้ใช้ตามผมได้เลยคือ period ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบนี้นะ ถัดไปนะครับคือตัว rsi ตัวนี้สำคัญมากๆ เราจะใช้ rsi period สิบสี่ ส่วนในเรื่องของ line overbought oversold นะครับอ่าเนื่องจากกลยุทธ์นี้ฟังให้ดีนะครับ ผมจะเปิด position ฝั่ง long อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หรือว่าฝั่ง buy เท่านั้น จะไม่เล่นฝั่ง sell หรือฝั่ง short ดังนั้นนะครับโซนของตัว rsi นะ ผมจะตั้งแค่โซนของ rsi lower band หรือว่าโซนของ oversold เท่านั้นอยู่ที่ สามสิบ จากการทดสอบนะพบว่าการเทรดฝั่ง long อย่างเดียวได้ผลกำไรมากกว่าการเทรดทั้งฝั่ง long และ short นะฮะ ก็เลยนำฝั่ง long นะครับมาใช้ในการเทรดระบบนี้นะ ส่วน time frame ที่ใช้นะครับ Bitcoin คือ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกลยุทธ์การเทรดกันเลยนะครับ ว่าทำอย่างไรถึงสามารถ turn กำไรได้สูงขนาดนี้ครับ เรื่องของ สี่ step กันบ้างนะครับอ่ะตามผมมาเลยนะ step ที่หนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะว่าจะต้องให้ rsi นั้นนะครับมาสู่โซนของตัว oversold นั่นเองนะ ไม่ยากเลยก็คือ rsi เมื่อไหร่ต่ำกว่า สามสิบ นะครับ เราก็ค่อยมาตามพิจารณากัน จะเห็นว่าตรงนี้มันเกือบจะ สามสิบ นะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะยังไม่นับ เราจะต้องรอให้มัน pull back ลงมาหนักจริงๆนะครับ แบบนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของ step ที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัว rsi นั้นลงมา oversold แล้ว ถัดไปนะครับ ตามหลักง่ายๆ คือ step ที่ สอง รอให้ rsi นั้นมีแรงซื้อกลับมาก็คือมีค่ากลับมาสูงกว่า สามสิบ นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเทรนด้านบนนะครับมันยังลงอยู่เห็นปะมันก็จะยังไม่สามารถผงกหัวกลับมาได้นะครับสำหรับ rsi นะ ยกเว้นแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่า rsi นั้นกลับฟื้นขึ้นมาแล้วนะ จาก สามสิบ นะครับ เป็น สามสิบ สิบห้าจุดหนึ่งหก นะฮะ แท่งนี้แหละครับ เป็นแท่งที่สำคัญมากๆนะครับ แต่แต่นะครับเราจะยังไม่เข้าออเดอร์ ต้องรอ step ที่ สาม นั่นคือใช้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบสอง มาฟิลเตอร์หรือราคาปิดนั้นจำเป็นต้องสูงกว่านะครับอ่าจะเห็นว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าออเดอร์ไปนะครับ โดนแท่งนี้กระชากลงมาก็อาจจะเสียชีพได้นะครับหรือว่าโดน stop loss ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัว อี เอ็ม เอ เลยถูกออกแบบให้มา combination กันอย่างสมบูรณ์แบบ เห็นปะนี่ดูแท่งนี้นะครับ ใครเข้า buy ตรงนี้นะครับ เพราะเล่นเพียงแค่ oversold นะ แล้วก็เอ้ยเปิด buy เลยนะฮะ นี่เรียบร้อยแน่นอนนะครับ แท่งนี้ยืนยันนะครับว่าพอร์ตคุณมีโอกาสแตกได้นะครับ ถ้าคุณไม่มี money management ด้วยนะ ตรงนี้นะครับตัว rsi นั้นกลับเข้ามาในโซน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่ำกว่า สามสิบ อีกครั้งหนึ่งนะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มนับ step ใหม่เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องรอแรงซื้อ นะครับกลับไปอ่าเช่นแท่งนี้นะครับ มีแรงซื้อกลับมาละ อยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ ถัดไป step สุดท้ายนะครับ ก็คือใช้ตัว อี เอ็ม เอ กรองนี่นะครับอ่าตรงนี้จะสังเกตว่าราคาปิดนั้นปิดได้สูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้คือ step ที่ สาม นะครับ นั่นคือแท่ง bullish candle นะครับ เป็นแรงซื้อที่มีความสำคัญมากๆนะอ่าเพราะมันผ่านการอะไรครับ oversold มาแล้ว แล้วก็มีแรงซื้อที่มันมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะเปิด buy ได้เลยนะครับ เอส แอล นะครับ ฟังนี้ดีนะครับ ให้วางไว้ที่ swing low ด้านล่าง อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ ตรงนี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะทำกำไรในรอบแรกไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองการ re-entry ถัดไปนะครับอ่ะกราฟจริงกันเลยนะเราเรียนต่อเลยนะสังเกตว่าตรงนี้หลังจากที่เรา ที พี ไปเรียบร้อยนะครับ กราฟมันก็ยังอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ หลักๆง่ายๆคือรอให้มันมีการย่อลงมาในโซนของ oversold นะครับไม่ต้องอะไรซับซ้อนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆติดตามกันมานานนะครับ เรียนกับผมไม่จำเป็นต้องจำอะไรที่มันเป็น pattern อะไรลำบากนะฮะ ดูง่ายๆ เทรดให้มันเป็น simple trade เข้าไว้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ rsi นั้นยังอยู่ข้างบนแบบนี้ เพื่อนๆก็ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ จนกว่า rsi มันจะเข้ามาสู่โซนของ oversold แล้วค่อยกลับมาพิจารณานะครับ ดูง่ายๆแบบนี้แล้วอ่านี่เกือบนะฮะหลอกเรานิดนึง ตรงนี้นะครับ rsi อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แท่งแดงแท่งนี้ และแท่งเขียวถัดมา rsi ก็กลับมา สามสิบเจ็ด ได้ เพราะฉะนั้นแรงซื้อกลับมาละ แต่มันจะมากพอหรือเปล่าให้เราเปิด buy นะครับ มันจะต้องปิดได้สูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบสอง นั่นเอง อ่า แต่ถ้าเกิดว่ามัน break low นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราไม่ได้เข้าออเดอร์นะ แต่ว่าอะไรครับ ให้เรานับ step ใหม่นั่นเองนะครับ การ break low ตรงนี้เราต้องมาดู rsi ใหม่นะครับ ให้มันเข้ามาสู่โซน oversold ใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าบางคนรีบ buy อ่ะถ้าคุณรีบ buy ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเห็นว่าเอ้ยมันเป็นแท่งเขียวนะครับ เป็น bullish candle นะครับ เป็น engulfing อะไรก็แล้วแต่นะครับ buy ไปเป็นไงครับ ราคาร่วงเลยนะ เห็นปะทุกอย่างที่ผมให้ไปนะครับ อี เอ็ม เอ filter เนี่ยมันช่วยคุณได้เยอะมากๆนะครับอ่ะจะมาดูตรงนี้นะ rsi เข้าสู่โซน สามสิบ นะฮะ แล้วก็ แท่งถัดไปเป็นแท่งเขียวด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ไม่สามารถที่จะเบรกผ่าน อี เอ็ม เอ ได้นั่นเองนะ จนมาถึงแท่งนี้นะครับ ก็ลงมาอีกแล้วนะ ยี่สิบเจ็ด วกขึ้นมา สามสิบเอ็ด นะฮะ รอลุ้นอย่างเดียวคือปิดได้สูงกว่า อี เอ็ม เอ หรือเปล่า ปรากฏว่าอะไรครับ ลงต่ออีก เนี่ยช็อตนี้ดีมากๆนะครับ ใครที่รอดัก oversold อย่างเดียวแล้วเปิด buy ไปนะครับ ตัวคุณก็จะได้ buy ตรงนี้ buy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไส้แตก แล้วก็ buy ตรงนี้ แล้วก็ไส้แตกลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับ การรอการฟิลเตอร์นะครับที่ผมสอนไปจะได้ประโยชน์มากๆ อ่ะ มาดูตรงนี้ดีนะครับ ลงมาอยู่ในโซน oversold เรียบร้อยนะครับ เจอแท่งเขียวนะครับ มีแรงซื้อกลับขึ้นไปแล้ว รออย่างเดียวนะครับ ดันให้มันปิดสูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็จัดการเข้าออเดอร์ให้เรียบร้อยนั่นเอง เช่นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ ปิดที่สูงกว่าแล้ว เพื่อนๆสามารถเปิด buy ได้เลยนะครับ ส่วน stop loss นะครับ ให้วางไว้ที่ swing low ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง อาร์ อาร์ คือ หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วก็ไปเลยครับ ลุยนะครับ ตรงนี้ก็ hit ที พี ไปเรียบร้อยนะฮะ ยากไหม การดู entry ใหม่ของเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเข้า step นะ ตรงนี้ win rate มันสูงมากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองนำไปทดสอบทดลองดูนะครับ นี่เข้ามาในโซน rsi อีกแล้ว เห็นปะอ่า แล้วก็ดีดกลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ต้องลุ้นว่าแรงมันจะต้องมากพอนะครับ อ่า แบบนี้ปิดสูงกว่า ตรงนี้โอเคนะครับ ที่เราจะเปิด position buy เข้าไป อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า ตรงนี้ก็โดน เอส แอล ไปนะครับ เสียนะตรงนี้เสียนะครับ อ่า ให้ดูที่เสียด้วยนะครับ ไม่ได้ win ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดไปนะครับ มาใหม่เข้าสู่ rsi Zone ต่ำกว่า สามสิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มีแรงดีดกลับมาเรียบร้อยนะครับ ลุ้นอย่างเดียวคืออะไรครับ ปิดได้สูงกว่าตัว อี เอ็ม เอ นะ ถ้าปิดก็สูงกว่า อี เอ็ม เอ ก็จัดเลยนะครับ โอเค แท่งนี้นะครับ ปิดได้สูงกว่าแล้วนะครับ เราก็ลองเข้าออเดอร์ดูนะครับ เผื่อจะได้คืนสักไม้หนึ่งนะ อ่า เผื่อจะได้คืนสักไม้ไปนะครับ play ภาพไปสดๆนะครับ แบบเหมือนประมาณว่า back test ร่วมกันไปเลยนะครับ อ่า ไม้ที่แล้วเสียนะครับ ลุย เห็นปะไม้นี้ก็ turn คืนนะครับ ง่ายๆนะ จุดพวกนี้สำคัญมากๆนะครับ ที่ back test ให้ดูยาวๆ play ยาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งไม้ที่ได้กำไรได้กำไรนะครับ แล้วก็ไม้ที่ขาดทุนนะครับ แต่สุดท้ายคุณก็ turn ได้เนี่ยตรงนี้ win rate นะครับ เข้าไป สี่ ไม้ชนะ สาม แพ้หนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่คือผลการทดสอบนะครับ เนี่ยผมก็จะเข้าตามจุด rsi ที่มัน oversold และดีดกลับมาได้เห็นปะตรงนี้ชนะ เก้า ไม้รวดเลยนะครับ เนี่ยช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเข้าบริเวณเนี่ยนะครับตามสูตรเราเลย ถ้าเกิดว่า oversold นะครับต่ำกว่า สามสิบ แล้วดีดกลับปิดได้สูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบสอง เนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยตรงบริเวณนี้เห็นปะเนี่ยชนะ เก้า ไม้ ติดๆเลยนะ โหดจริงๆนะครับเนี่ยมีแพ้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะสีเขียวแล้วกันเนี่ยอยู่ในโซนเขียวนะครับ มีแดงปะปนมาบ้างเล็กน้อยนะ แต่ว่า win rate อย่างไรนะครับ ก็ได้แจ้งไปตามต้นคลิปแล้วนะครับ เป็นระบบที่โคตรน่าสนใจเลยนะครับเพื่อนๆนำไปปั้นพอร์ตอย่างน้อยก็ปีละร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่ะลองดูนะครับ ผมก็ใช้การเทรด Bitcoin ใช้ลักษณะ strategy แบบนี้แหละครับ ในการทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับ จะได้ถอนเงินได้เรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และใครนำไปทดสอบนะครับ ระบบนี้แล้วได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์นะครับในการเทรดทำกำไรตลาดคริปโตตลาดที่เป็นกระทิงอยู่นะครับ ไม่รู้จะยาวนานขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้วิธีเข้านะครับ ให้เพื่อนๆใช้กลยุทธ์นี้นำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมทดสอบก่อนก็ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆจะได้มีความชำนาญในการเข้าออเดอร์นะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสนุกแน่นอน สวัสดีครับ